เอียงดู
โอ้เอียงงง เยี่ยวไหมเนี่ยสองฝั่ง
อันนี้สูง
เห็นไหม
ทางนี้สูงแล้วเดี๋ยวมีบัตรเปล่า
น้ำรั่วเข้าบ้านแน่นอนอย่างนี้แก้ตัวว่าไงครับ
มีกันศาสตร์ด้วย รอยอะไรเนี่ยนิดนึง
อะไรพี่
แปะเลยแปะเทปใช้งานจริงไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเจอรถ
ประมาณมิลนึงอ่ะ
มี
มันไม่มาตรงๆเลย300 กิโลห้อยกับฝ้าเหรอ
ผนังขึ้นไปรับเลยไหมเนี่ย ดูดีไงอย่างเงี้ยถ้าเราซูมเห็นไหมบาดมือไหม
เนี่ย
เนี่ยคมมันคม
อันนี้หน้างานคนค้นบ้านไหม ผมหมั่นไส้มันมานานแล้วเห็นมันตรวจบ้านกับนู้นคนนี้
แล้วเราไง
เป็นคนค้นบ้านอีกที
เดี๋ยวลองตรวจดูดิแม่งจะขนาดไหนวะ
ลุยเลยเราค้นเลยวันนี้
จัดไป
นี่ก่อนเลยมาถึงประตูพี่ว่ามันได้ระดับน้ำเป๊ะเลยนะทั้งดิ่งทั้งระดับดูไงก็เพี้ยน
ไม่ได้ระดับ
นะเนี่ย
มาเนี่ยคนค้นบ้าน
อ้าว
เห็นปากดีมากเลยในเพจในคลิปเนี่ยอยากจะรู้ว่าคนค้นบ้านมันขนาดไหนวะเดี๋ยวลองตรวจงานหน่อยดิ
ไม่ที่บอกว่าปากดีอะพี่คนในคอมเมนต์ด้วย ผมไม่เคยไปว่าเลยอันนี้พี่มาทำอะไรกันเนี่ย
มาตรวจบ้านไง
ตรวจบ้าน
ตรวจ
ตรวจงานผมทำ
คนอันนี้คนค้นอะไรวะ
คนค้นบ้าน
คนค้นบ้านอีกทีนึง
อ๋อ
เอาเปล่าล่ะกล้าเปล่า
ไม่มีปัญหาก็ไหนๆก็มาแล้วถือซะว่าพี่เป็น consult ผมมาตรวจงานผมแล้วกัน อยากได้ feedback เวลาผมได้ feedback เนี่ยผมมองว่าอย่างน้อยผมไปพัฒนาทีมงานให้ทำงานได้ดีขึ้น
ได้
ผมยินดีครับพี่
เอียง
ดู
เอียงดู
โอ้เอียง
เอียงเอียงเอียง
เป็นเซน12 มิลเอียง
ถ้าเกิด มิลสองมิลผมยังพอให้อภัยนะนี่เอียง
ว่าไงครับมีข้อแก้ตัวไหม
ไม่มีครับ
วันนี้ผมตีตกเลยต้องเอาให้ตรง กาวหลอดหนึ่งเท่าไหร่200 อัพ
ไอ้ผมมีตังค์ ผมไม่ซีเรียสเรื่อง material ถ้างานจะออกมาดีพี่
ไม่ได้เดี๋ยวผมคิดเพิ่มงั้นนะถ้าผมทำ
เนี่ยดูดิกาวเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห
งานผมที่เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าก็ไม่ได้
เอามีอยู่ไม่ใช่กระดาษยัดก่อนนะ
ฮะ
กระดาษยัดก่อนไม่ได้
มีบ้างถ้าเราไม่รู้
จำจะบันช่างนะ
ไม่แต่ถ้าเราเจอทีหลังก็ลืม
เยี่ยวไหมเนี่ยสองฝั่ง
อันนี้สูง
เห็นไหม
ทางนี้สูง
เฮ้ยผมฝากเอาเหล็กฟาดหัวไอ้สองคนนี้
เดี๋ยวมีบัตรเปล่า
ไม่ใช่ครับคนไทยคนไทย
คนไทยเหรอ
เห็นไหมเขาบอกแล้วว่าเอียงเครื่องมือเขามาตรฐาน
ที่วัดยังไง
ระดับน้ำผมส่วนตัวผมเลยนี่
เสร็จ
น้ำมันไม่เต็ม
พี่เห็นเหล็กที่ร่วงมาปะล่ะ นี่แค่ขู่นะ
ใจเย็น
เฮ้ยดูดิ
ใจเย็น
เฮ้ยพี่เราจะออกจากที่นี่ได้ไหมเนี่ยวันนี้
แค่ขู่แล้วบอกก่อน
จุดร้อย
เฮ้ยนี่ผมเจอแล้วอนาคตน้ำรั่วแน่ประตูเนี้ยเนี่ยประตูนะ
เฮ้ยคนไม่มีอะไรเลย
เนี่ยน้ำรั่วเข้าบ้านแน่นอนอย่างนี้แก้ตัวว่าไงครับ
ไม่ได้แก้ครับมันยังไม่เสร็จพี่เห็นบานประตูใส่ยัง ผมก็ต้องมีธรณีอีกถูกปะ เนี่ยถ้าเกิดผมไปลงคลิปนะแม่งก็บอกว่า เฮ้ยเนี่ยไปบอกให้คนอื่นทำตัวเองยังไม่ทำเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเล็งได้ไม่ใช่ปัญหา
ลองเลงนี้พี่โจ๊ก
เฮ้ยแต่ไฟเขาเข้าผนังเลย
เออ
ไฟติดผนังเลย
ตัดเตียนเลย
ไม่มีคลื่นเลย เอาผนังผมให้ผ่านแล้ว เอาให้ผ่าน
อะไรพี่
รอยอะไรเนี่ยนิดนึง
แปะเลยแปะเทปเลย
มีไหม
มีไหม
กระดาษมีไหม
ต้องแก้แล้วเนี่ย
นี่แปะเลย อย่างนี้ไม่
โดนอะไรกระแทกวะ
ไม่มี
อันนี้พี่เข้าไปดูในห้องอันนี้ห้องเอ็กซเรย์ลองเข้าไปดูหน่อยดิว่าพอแก้อะไรบ้าง
นี่ดูเลยนี่
นี่แปะ
ถ้าผมเอาลิ้นเลียแล้วมันสะดุดลิ้นนะผมทำใหม่เลยอย่างเงี้ย จริง
ใช้งานจริงไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเจอ
งานต้องสวย
เฮ้ยพี่ไปแตะเนื้อต้องตัวของผิดผี
เอาชิบหายแล้ว จริงหมดแล้วอันไหนผิดผมต้องยอม
แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ผิดนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นแบบ private zone ละ
ยกของอะไรไม่ได้เรื่องแล้วเนี่ย
เข้าไม่ได้แล้วเนี่ย จะเข้าได้ไงแล้วเนี่ย
เจอวงกบอีก
นี่ขนาดเนี้ย
ก็โหเท่ากันพี่
อันนี้มัน เกลียวมันไม่เท่ากันอ่ะ มันต่ำกว่าแค่นี้ต่ำกว่าเกลียวนึง
ตีตกไหม
อันนี้ยังพอแก้ได้
อ๋อให้ผ่านนะจากผ่านเฮ้ยโอ้โห อย่างนี้ยังไงครับไม่ปลอดภัยแล้วเนี่ยสถานที่หน้างาน
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
โอเค
ประมาณมิลนึงอ่ะ
มิลนึง
นั่งร้านมันไม่ได้ไงเนี่ยประมาณมิลนึงนั่งร้านมันไม่ได้อ่ะ อย่าเอาเกียงไปลองอ่ะคิดดูแล้วกันแค่นั่งร้านอ่ะ มันไม่มาตรงๆเลย
เขาย้ายตำแหน่งท่อไฟครับ
เขาเพิ่ม
คืออะไรผิดเราผิดหรือ
เขาเพิ่ม
เขาเพิ่มเหรอ
เขาเพิ่มไฟไปนู้นข้างนอก
จะติดให้เขาอย่างนี้เหรอ ติดแบบนี้เหรอ หรืออะไร
น่าจะติดไม่แน่นครับพี่
ไปตามช่างมา
ไม่เสียใจเย็นๆครับ
มันเอียงว่ะ นิดนึงอ่ะ งั้น
มันมีบ้าง
เนี่ย นิดหน่อยนะ
เท่าไหร่300 โลวะ
นี่จะบอกนะเอามัดกับโครงฝ้า300 กิโลห้อยกับฝ้า
ผนังขึ้นไปรับเลยไหมเนี่ย
จุด support มันก็คือเสริมพิเศษขึ้นมาทำเป็นโครงเหล็กเห็นไหมมีกาเสพาดยาวนี่เลยเป็นคาน
เดี๋ยวโดนเสียบมาเลย
ดูดีเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราซูมเห็นไหมบาดมือไหม
เนี่ย
คมมันคม
เนี่ย ตัดแล้วตอนตัดมันไม่เจียนิดนึงอ่ะสบายอ่ะ
มันคมมือเนี่ย
อย่างนี้ถ้าผมเอาลิ้นเลียแล้วลิ้นออกเลือดออกเลยนะ
เลียให้เลยพี่
บาดเลยนะ
เลียเลย
เวลาเราไปตรวจบ้านอ่ะตรวจคนนู้นคนนี้แล้วเราติคนนู้นคนนี้แล้วเราอยู่ในฐานะผู้รับเหมาด้วยคนสร้างด้วย มาตรฐานนี้ก็สูงกว่าเขาป่ะ
เอางี้ ผมไม่เคยเอามาตรฐานตัวเองไปตรวจงานคนอื่น
อืม
สมมติพี่เดียพี่โจ๊กทำตามมาตรฐานของพี่เลย
อืม
นะฮะผมก็จะตรวจตามมาตรฐานของพี่แต่ละคนมันจะมีเลเวลที่แบบไม่เท่ากันเพราะถ้าเกิดเอามาตรฐานไปตรวจนะผมบอกเลยว่าเจ้าของบ้านไม่น่าจะได้บ้านนะก่อน เพราะว่าเราก็ตรวจตามความเหมาะสมแหละแต่หลักๆก็คือเน้นเลยอย่างที่ผมบอกไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานการติดตั้งมาตรฐานการก่อสร้างเนี่ยที่เราจะมองเพราะพี่อย่าลืมนะทุกอย่างมันทำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมองได้ด้วยกายภาพหรือการทดสอบบางส่วนที่เราทำได้เท่านั้น
ก็ อืม
มันจะไม่เหมือนกับที่เราก่อสร้างเองตั้งแต่ต้นจนจบอะไรอย่างเงี้ย การเลือก material ก็สำคัญ
ทุกวันนี้รับงานตรวจบ้าน
ก็รับอยู่นะปกติเรารับแค่วันเสาร์รับแค่แบบว่าอย่างน้อยๆเวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ยเราได้เจองานคนอื่นใช่ไหมครับเราก็จะเห็นมาตรฐานตั้งแต่ A B C D อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเคยไปตรวจที่ไหนแล้วออกไม่ได้บ้างไหม
เคย มีอยู่เคสเดียวก็คือออกมาแล้วเยอะรอพอไม่ให้ออกลืมประทับบัตร
อ๋อ เออมีไหม
ได้ผ่านนี่
ก็ประมาณนี้แหละมันไม่มีใครทำได้ร้อยอะถูกไหม
ก็สุดท้ายก็จบไปใกล้ๆ100